สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถโตโยต้าวิชกันนะครับ ที่ท่านกำลังชมอยู่เป็นการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถโตโยต้าวิชครับ ขณะนี้ท่านกำลังชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถโตโยต้าวิชนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมเนี่ยมันเก่าหลุดร่วงเปื่อยยุ่ยหมดแล้วนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนแผ่นใหม่เป็นแผ่นความร้อนของทางบริษัทโอฬารนะครับ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของ ทนน้ำทนความร้อนโดนน้ำมันจะไม่เปื่อย โดนความร้อนจะไม่ เกาะไม่แตกไม่ละ ครับอายุการใช้งานนี่นานมากนะครับ ดังนั้นลูกค้าก็แผ่นความร้อนเดิมเนี่ยเปิดฝากระโปรงดูนะครับ มันจะเกาะยุ่ยเปื่อยหลุดร่วงหมดแล้วนะครับ แล้วก็เน่าแบบฝุ่นเกาะสกปรกมากนะครับ ก็เปิดดูเลยครับถ้าแผ่นความร้อนของท่าน มันเก่าชำรุดหมดแล้วก็นำเข้ามาที่บริษัทโอฬารนะครับใช้เวลาติดตั้งแค่40 นาทีต่อคัน นะครับติดเสร็จก็กลับได้เลยครับอยู่ปากซอยอินธรรมระ38นะครับ ท่านกำลังชมการเปลี่ยนแผ่นความร้อนของแทนแผ่นเดิมห่วงเรื่องทนนะครับโดนน้ำไม่เสียโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายอายุการใช้งานนานมากนะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดติดต่อที่ 0898889000 นะครับ แผ่นความร้อนในห้องเครื่องเนี่ยถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยโดนน้ำมันก็เสียโดนความร้อนมันก็แตกกรอบละลายนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าอย่าไปลองผิดลองถูกนะครับเวลาจะเปลี่ยนแผ่นความร้อนนึกถึงบริษัทโบราณครับเป็นแผ่นความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงอายุการใช้งานยาวนานติดตั้งแล้วไม่ต้องเปลี่ยนทิ้งบ่อยๆครับใช้เวลาติดตั้งแค่40 นาทีเสร็จ สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะครับเช็ดทำความสะอาดได้ไม่โดนน้ำก็ไม่เสียโดนความร้อนก็ไม่เสียนะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อที่ 0898889000 นะครับ วันนี้การติดตั้งแผ่นความร้อนของโตโยต้าวิชก็เป็นว่าเสร็จแล้วนะครับลูกค้าสนใจก็นำรถเข้ามาติดตั้ง อยู่ปากซอยอินธรรมระ38นะครับขอบคุณมากครับ